ทุกวันพระใหญ่ ขึ้น15 ค่ำ ในยมโลกจะหยุดทันทรมาน ใครที่ส่งบุญให้หมู่ญาติในช่วงนี้ จะสามารถรับบุญได้เต็มที่ ถ้าบุญมากพอ ก็จะสามารถช่วยหมู่ญาติให้พ้นจากสถานที่ ตรงนั้นได้เลยทีเดียว ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทั้งหลายที่ได้ร่วมบุญ สร้างอาคาร ปฏิบัติธรรมบุญอนันต์ซึ่งตอนนี้ ก็ได้ ประมาณ 85% แล้ว เหลือเพียงอีก 15% ก็จะสำเร็จ ซึ่งก็เป็นอยู่ในช่วงของขั้นตอน รวบรวมปัจจัย ปูกระเบื้อง เหลืออีกไม่กี่แผ่นก็จะสำเร็จ หลังจากนั้นก็จะได้ทำ ห้องน้ำ ประตูหน้าต่างและระบบไฟฟ้า คาดว่าภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมก็จะ เสร็จสมบูรณ์ และเราพร้อมใช้งาน เราขอเชิญทุกท่านได้มีส่วนแห่งบุญ มาเติมเต็มความสำเร็จ และท่านที่ทำบุญแล้วก็ขอให้ปลื้มในบุญนี้ ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ผู้บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ตั้งใจไว้ด้วยดีทุกประการเทอญ